ตอนที่ 3917 ว่าง่าย เมื่อครู่ดูดซับปราณบัวทองไปไม่น้อย นางจึงคิดไปเดินเล่นรอบๆดูก่อน หลังจากนั้นค่อยเดินเข้าป่าไป ข้างนอกนั้นเมื่อเหลิงหวาตื่นขึ้นมาก็เป็นเช้าตรู่ของอีกวันหนึ่งแล้ว เขานวดศีรษะที่ปวดตุบๆพลางลุกจากเตียง จากนั้นนึกภาพก่อนที่ตนจะหมดสติไป เขาลงจากเตียงอย่างรวดเร็วสวมเสื้อนอกแล้วเดินออกไปข้างนอก กลับไม่คิดว่าเพิ่งเปิดประตูห้องออก ก็เห็นภิกษุอีเจียกำลังนั่งกินมันโถคู่กับโจ๊กอยู่ข้างนอก ประสกตื่นแล้วหรือมากินด้วยกันเถอะ ภิกษุอีเจียกล่าวไม่มองเลิงหวาสักนิด ก้มหน้าก้มตากินโจ๊กต่อไป เณรที่อยู่ข้างๆมองเลิงหวาก้าวไปข้างหน้าแล้วพูดว่า ประสกยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตากระมัง ไปข้างหลังนั่นได้ จากนั้นเขากล่าวเสริมอีก มันโถกับโจ๊กยังร้อนๆอยู่เลย ไต้ซืออีเจียนายหญิงของข้าเล่าเลิงหวาก้าวไปถาม ภิกษุไม่เอ่ยวาจาเพียงกินอย่างสงบ เณรที่อยู่ข้างๆเห็นดังนั้นก็พูดขึ้น ประสกตอนอาจารย์กินข้าวมักไม่ชอบพูด ประสกไปล้างหน้าล้างตาก่อนเถอะ เห็นไต้ซืออีเจียไม่คิดพูดจาเลิงหวาพลันชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะไปล้างหน้าล้างตาอย่างง่ายๆข้างหลัง ตอนเขากลับมาภิกษุอีเจียกำลังเช็ดปากเนื่องจากกินอิ่มแล้ว เขาจึงถามว่าไต้ซืออีเจีย ตอนนี้นายหญิงข้าเป็นอย่างไรบ้าง ภิกษุอีเจียคอยมองเขากล่าวเสียงหนึ่ง อมิตพุทธประสกวางใจเถอะนายหญิงของประสกเข้าไปในแดนอริยะสำนักพุทธแล้ว ยังไม่ออกมา แดนอริยะสำนักพุทธนางจะมีอันตรายหรือไม่ เลิงหวาถามอย่างเป็นกังวล เขาจำได้ว่าภิกษุคิ้วขาวรูปนั้นโบกมือ นายหญิงก็พลันหายไป แล้วไปที่แดนอริยะสำนักพุทธได้อย่างไรกัน ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยระดับพลังและความแน่วแน่ของสีกาท่านนั้น ต่อให้มีอันตรายก็คงยากที่จะส่งผลกระทบถึงนางได้ เขาลุกขึ้นยืนพนมมือ หากประสกไม่สะดวกจะพักอยู่บนเขาจะลงเขาไปก็ย่อมได้ หากสะดวกพักที่นี่ก็ฟังธรรมที่ตำหนักบ่อยหน่อย อาตมาขอตัวก่อน เลิงหวาลุกขึ้นยืนตอบกลับอย่างมีมารยาท ไต้ซือค่อยๆเดิน เขามองพวกเขาสองคนหมุนกายเดินไปข้างนอก จนกระทั่งพวกเขาออกจากเรือนแล้วตนเองค่อยนั่งลง หยิบป้ายหยกสื่อสารข่าวที่เกิดขึ้นที่นี่ให้เจ้าตำหนักทราบ ภายในเรือนกลางเมืองเด็กสองคนร้องไห้งอแงเพราะเฟิ่งจือไม่อยู่ข้างกาย ชินซินกับไปชิงเฉิงกำลังถือของเล่นปลอบโยนพวกเขา หลังจากเซียนหยวนโม่เจ๋อออกจากห้องเขาเห็นเด็กสองคนในลานร้องไห้ไม่ยอมหยุดจึงถามว่า ป้อนนมให้พวกเขาแล้วหรือยัง ป้อนแล้ว ทั้งคู่ล้วนกินนมแพะไปถ้วยหนึ่งแล้วเจ้าค่ะ ฉินซินกล่าว เซียนหยวนโม่เจ๋อฟังแล้วค่อยกล่าว ส่งมาให้ข้าเถอะ สองคนสบตากันจากนั้นอุ้มเด็กสองคนเดินไปข้างหน้า เซียนหยวนโม่เจ๋อรับเด็กสองคนด้วยแขนสองข้าง เมื่อเด็กสองคนถูกเขาอุ้มเอาไว้แล้ว อาจพอได้กลิ่นที่คุ้นเคยจากกายเขาจึงค่อยๆหยุดร้อง เพียงกระพริบตาที่ยังคงมีน้ำตาคลอมองเขา เห็นดวงตาไร้เดียงสาของเด็กสองคนแล้ว เซียนหยวนโม่เจ๋อพลันใจอ่อนยวบยาบ เขาก้มหน้าลงจูบหน้าผากเด็กสองคน เอ่ยเสียงเบาว่า แม่พวกเจ้าออกไปข้างนอก แต่อีกไม่นานก็จะกลับมาแล้ว ดังนั้นก่อนที่นางจะกลับมาพ่อจะอยู่กับพวกเจ้า พวกเจ้าต้องเป็นเด็กดีไม่ร้องไห้เข้าใจหรือไม่ เด็กสองคนกระพริบตามองเขาฟังไม่รู้เรื่องว่าเขากำลังพูดอะไร แต่พอเขากำลังก้มลงจูบหน้าผากพวกเขาคราหนึ่ง เด็กสองคนก็กลับหัวเราะคิกคักขึ้นมาแล้ว ตอนที่ 3918 ทะลวงระดับพลัง พวกเลืองซวงในลานเห็นภาพนั้นก็ยิ้มขึ้นอย่างอดไม่ได้ เห็นทีเจ้าตำหนักมีหนทางจัดการแล้ว เซียนหยวนโม่เจ๋อแย่เด็กสองคนเล่น หลังจากกล่อมพวกเขาจนหลับแล้วก็ให้ฉินซินอุ้มพวกเขาเข้าไปในห้อง ฮุยหลางยกน้ำชามาแล้วก็ยืนอยู่ข้างๆ นายท่านฮูหยินพาเลิงหวาไปที่สำนักหมื่นพุทธคนเดียว จะเจอกับอันตรายหรือไม่ พวกเราต้องตามไปดูหน่อยหรือไม่ ไม่ต้อง เซียนหยวนโม่เจ๋อกล่าวยกน้ำชาขึ้นจิบคำหนึ่ง นางย่อมจัดการได้ กล่าวจบแล้วอาจพอรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง เขาพลันพลิกฝ่ามือป้ายหยกสื่อสารปรากฏขึ้นในมือเขา ตอนเติมพลังวิญญาณเข้าไปเสียงของเลิงหวาก็ดังเข้าหูพวกเขา นอกจากชินซินกับไปชิงเฉิงที่ดูแลเด็กสองคนอยู่ในห้อง คนอื่นล้วนอยู่ในลาน ตอนนี้จึงได้ยินเสียงเลิงหวาที่ดังออกมาจากป้ายหยกสื่อสารกันหมด ได้ยินแล้วก็อดมองหน้ากันไม่ได้ พวกเขาฟังเลิงหวาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสำนักหมื่นพุทธ ได้ยินโดยคร่าวว่านายหญิงถูกภิกษุคิ้วขาวส่งเข้าไปในแดนอริยะสำนักพุทธ ทุกคนก็มองไปทางเซียนหยวนโม่เจ๋อทันที กระนั้นเห็นเขาเพียงเก็บป้ายหยกสื่อสารไม่ได้พูดอะไรมาก นายท่านฮูหยินเข้าไปในแดนอริยะสำนักพุทธอะไรนั่นจะมีอันตรายหรือไม่ ฮุยหลางถามด้วยความเป็นห่วง พวกเขาล้วนอยู่ที่นี่มีเพียงฮูหยินที่เข้าไปในแดนอริยะนั่นเพียงลำพัง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออันตรายข้างในนั้นหรือไม่ อย่างไรเสียระดับพลังของฮูหยินก็ยังไม่ฟื้นคืนสู่ระดับสูงสุด เลิงหวาก็จริงๆเลย ใหญ่ไม่ตามเข้าไปด้วยจะได้ช่วยกันระแวดระวังฮุยหลางบ่น สถานที่อย่างสำนักหมื่นพุทธเลิงหวาอยากตามเข้าไป หากไม่รับอนุญาตจากพวกเขาย่อมไม่มีทางเข้าไปได้ นอกจากนี้ ในเมื่อบอกว่าเป็นแดนอริยะย่อมไม่มีทางให้คนเข้าไปง่ายๆ ชีคังเอ่ยเสียงขรึมพูดอีกว่า แต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ของนายหญิง ย่อมรับมือกับเรื่องราวใดๆได้สบายมาก พวกเราควรเชื่อใจนางในเรื่องนี้ แยกย้ายกันไปเถอะ ควรทำอะไรก็ไปทำ อย่ารวมตัวกันอยู่ที่นี่เลยเซียนหยวนโม่เจ๋อยกมือให้พวกเขาออกไปให้หมด ขอรับทุกคนตอบรับเสียงหนึ่งคารวะแล้วถอยออกไป เหลือเพียงฉินซินกับเผยชิงเฉิงสองคนที่คอยท่าอยู่ตรงประตูห้อง เซียนหยวนโม่เจ๋อจิบน้ำชาคำหนึ่ง มองท้องฟ้าสีครามในใจคิดว่า ไม่รู้ว่านางได้บัวทองแล้วหรือยัง เข้าไปที่แดนอริยสำนักพุทธแล้วจะกลับมาเมื่อไร เขาในตอนนี้ไม่รู้ว่าเฟิ่งจิ่วพบเจอกับอะไรข้างในสำนักหมื่นพุทธ เทียบกับความกังวลของพวกเขาแล้วเฟิ่งจิ่วกลับผ่อนคลายเป็นอย่างยิ่ง นางเดินเล่นอยู่ในแดนอริยสำนักพุทธรอบหนึ่งแล้ว พบว่าที่นี่ใหญ่มาก เดินอย่างไรก็ไม่สิ้นสุด นางจึงเพียงเดินไปรอบๆเท่านั้น เมื่อกลับมาข้างแอ่งน้ำ นางมองบัวทองเจิดจ้าดอกนั้น ทันใดนั้นก็นั่งขัดสมาธิลงสองมือวางข้างลำตัวเริ่มฝึกบำเพ็ญ พอร่างกายจิตใจผ่อนคลาย จิตวิญญาณก็อยู่ในสภาวะสงบไร้ระลอกคลื่น ร่างกายนางผ่อนคลายมาก ทว่ากลับดูดซับปานบัวทองกลางอากาศอย่างแผ่วเบา สิ่งที่ทำให้นางคิดไม่ถึงคือ นางฝึกบำเพ็ญครานี้ยาวนานกว่าครึ่งเดือน ระยะเวลาครึ่งเดือนระดับพลังของนางเพิ่มขึ้นอีกครา ก้าวจากระดับเริ่มต้นของจักรพรรดิเซียนอยู่ระดับสูงสุดภายในระยะเวลาเพียงครึ่งเดือน วันนี้นางรู้สึกได้ว่าพลังวิญญาณในกายเปี่ยมล้น ราวกับว่าจะทะลวงระดับจักรพรรดิเซียน นางรีบหยุดฝึกบำเพ็ญลืมตาขึ้นเห็นโม่เฉินนั่งมองนางอยู่ไม่ไกล